ชาวนาครวญค่าแรง แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น วอนต่อวัน ก็ยังไม่พอ ขืนยังจ้างผีน้อยคงได้เลิกทำการเกษตร ข่าววันนี้นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับผม เมื่อนี้สนองวรรณษา กามีข่าวมีข้าวมาฝากพี่น้องเล็กๆน้อยๆเช่นเคย สำหรับค่าแรง ของ แรงงานอาราไบหรือผีน้อยนี่เขาเขียนมาเลยว่าค่าแรงผีน้อย อยู่ที่ แปดหมื่น วอนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น วอน สำหรับชาวเกษตรกร ตอนนี้ชาวไร่ชาวนาก็โอดครวญกันเพราะว่า ค่าแรงเพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วก็ขาดแคลนแรงงานหาแรงงานไม่ได้ขนาดจ้างแพงยังไม่ค่อยมีคนงานเลยนะครับผม ได้ข่าวมาจากเพจไทยกุ๊กข่าวเกาหลีกราบขอบพระคุณเพจไทยกุ๊กข่าวเกาหลีด้วยนะครับ เดี๋ยว มาอ่านข่าวกันนะครับว่าเนื้อข่าวเขาว่าอย่างไรบ้าง โอ้ยบ่เห็นหูบ่ได้วะอืม วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันยี่สิบสอง นะครับผม โอเจ อเจกอนอายุห้าสิบเก้าปีเกษตรกรเลี้ยงหมู สี่พัน ตัวในจาง ในจางซองกุลจลานัมโดกล่าวว่า เราจ้างแรงงานต่างชาติสี่คนเพื่อมาทำงานฟาร์มหมูแต่สองคนยังไม่ได้กลับเข้ามาในเกาหลีใต้อีกรอบ เนื่องจากวีซ่าของพวกเขาหมดอายุในเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว จริงๆแล้วก็ยังสามารถดำเนินการฟาร์มสุกรได้มากขึ้นเพราะขณะนี้แรงงานต่างชาติสองคนที่เหลือได้รับสิทธิ์ตามมาตรการขยายระยะเวลา ขยายเวลาวีซ่าแล้วแต่การขาดแคลนกำลังคนก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ดี นะครับ ขาดแรงงานอย่างคักฟาร์มฟาร์มหมูตอนนี้ก็ยังต้องการคนอยู่ ค่าเงินเดือนสองล้านห้านะครับพี่น้องเด้อ อ่าของของพี่ชายผมทำอยู่ตอนนี้นะครับผม เกษตรกรต้องเผชิญกับฤดูการทำนารอบที่สามหลังการแพร่ระบาดของไวรัส โควิด สิบเก้า แม้จะมีการเตรียมพร้อมสำหรับกำลังคนแต่เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์เหล่านี้ ที่ทางรัฐบาลเกาหลีได้ขยายเวลาวีซ่าสำหรับแรงงานต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเกาหลีชั่วคราวแล้ว พอมาฟังเสียงในพื้นที่ชนบท ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ พบ กลับพบว่ายังจำเป็นต้องมีนโยบายพื้นฐานเพื่อประกันแรงงานต่างชาติอย่างเร่งด่วน นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมกระทรวงยุติธรรม และกระทรวงการจ้างงานและแรงงานได้ตัดสินใจขยายระยะเวลากิจกรรมการจ้าง การจ้างงานสำหรับแรงงาน อี เก้า และ เอช สอง แรงงานที่ได้รับการขยายเวลาในครั้งแรกจะได้รับการขยายเวลาหนึ่งปี และผู้ที่ได้รับการขยายเวลาแล้วจะได้รับการขยายออกไปอีกห้าสิบวัน เมื่อวานนี้เขาออกมาแล้วข่าวมาแล้ววันที่ยี่สิบแปดในวันนี้ เขาก็ต่อฟรีวีซ่าให้ แรงงาน อี เก้า แล้วก็แรงงาน เอช สอง อีกคนละหนึ่งปีกับคนละห้าสิบวันนะครับผมสำหรับรายละเอียดผมก็บ่ได้ผมผมไม่ได้พูด เพราะว่าผมอ่านไปอ่านมาแล้วผมก็งงผมก็เลยไม่กล้าพูด เดี๋ยวถ้าพี่น้องคนไหนอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ ต่อวีซ่าคนที่ครบสัญญาตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายน ไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมอีกเคสหนึ่งแล้วก็ คนที่สัญญาจ้างที่จะครบ วันที่สิบสามเมษายนถึงสามสิบเอ็ด ถึงสามสิบมิถุนายนก็อีกหนึ่งเคสเดี๋ยวพี่น้องไปอ่านรายละเอียดได้ได้นะครับผมที่ตอนนี้ทางสถานทูตก็ลงมาแล้ว แล้วก็เพจไทยกุ๊กข่าวเกาหลีก็ลงมาแล้วเมื่อวานนี้ ไปอ่านกันดูนะครับหรือใครสงสัยที่คนที่จะสัญญาจะครบในช่วงเวลานี้ ก็ให้ไปถามเสมียนได้ ผมกะสิถามเสมียนอยู่เดี๋ยวอีกวันวันพฤหัสเดี๋ยวจะลองถามเขาดูว่าตอนนี้ ตอนนี้ผมได้ฟรีวีซ่าหนึ่งปี ผมได้ฟรีวีซ่าหนึ่งปีแล้วตั้งแต่ปีกายนี่ แต่ปีนี้ ของผมมันจะครบแล้วมันจะครบเดือนสิบเอ็ดของปีนี้นะครับนี่ฟรีวีซ่าหนึ่งปีผมยังไม่รู้ว่าผมจะได้อีกหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับนะ อ้าว อย่างไรก็ตามในพื้นที่ชนบทชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลควรพยายามเพิ่มจำนวนแรงงานต่างชาติเข้ามาในประเทศมากกว่า นะครับ เขายังต้องการนำแรงงานเข้ามาพื้นที่ในชนบทนี่ต้องการแรงงานมากเพราะว่าทั้งจะเพาะปลูกทั้งปลูกทั้งเก็บเกี่ยวอย่างต่างๆนี่ต้องการแรงงานอย่างมากตอนนี้นะครับเด้อ ต้องการแรงงานอย่างมากกับพากันจับโสสงกลับบ้านก็มีจับผีน้อยกลับบ้านว่ามันหน่อย <laughs> ปีกายนี่โอ้ยอย่างนี้อะไรอืม อ่าทางด้านการเกษตร ที่ต้องเก็บเกี่ยวนั่นเห็นบ่ล่ะผลผลิต ทางด้านการเกษตรที่ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นค่อนข้างจะต่างจากอุตสาหกรรมปศุสัตว์ซึ่งสามารถจัดส่งได้ตลอดทั้งปี สถานการณ์ของเกษตรกรที่ปลูกผักและผลไม้มีความเร่งด่วนเพราะฟาร์มเหล่านี้ต้องจ้างแรงงานต่างชาติตามฤดูกาลเป็นหลัก แต่แรงงานตามฤดูกาลจากประเทศจากต่างประเทศเดินทางเข้ามาล่าช้าส่งผลให้ตอนนี้พวกเขากำลังจ้างผู้อพยพผิดกฎหมายแทน เนื่องจากไม่มีกำลังคนแรงงานต่างชาติจึง กำลังกำหนดค่าจ้างกันเอง เออตอนนี้ผีน้อยพากันกำหนดค่าจ้างกันเองว่า ถ้าไม่ได้เท่านั้นเท่านี้ก็จะไม่ไป ประมาณนี้นะครับเด้อตอนนี้ บอกง่ายว่า แรงงานอาราไบนี่กดค่าแรงเถ่าแก่ยางคักในช่วงนี้นะครับเนาะ เนื่องจากไม่มีกำลังคนแรงงานต่างชาติจึงกำลังกำหนดค่าจ้างกันเองค่าจ้างรายวันของแรงงานต่างชาติซึ่งเดิมที แปดหมื่น วอน ก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ตอนนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น วอนและเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น วอนในทุกวันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น วอนคิดเป็นเงินไทยกับประมาณ สี่พัน บาท สี่พัน บาทต่อวันนะครับแรงงานอาราไบ นะหนึ่งวันนะครับนี่ สี่พัน บาท จากเมื่อก่อน สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทเลยทีเดียวณปัจจุบันนี้ค่าแรงนะครับผม ดังนั้นเกษตรกรจึงโต้แย้งว่าควรทำให้แรงงานต่างชาติซึ่งปัจจุบันผิดกฎหมายเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายซะพะนะห่วยคือว่าสนอพะที่นี่ โอ้อันนี้ผมผมเพิ่งอ่านเจอนะครับเด้อ เอออันนี้เพิ่งอ่านเจอนะครับผม ผมเปิดอ่านพร้อมกันกับมูเจ้านี่ละรายละเอียดนี่อันนี้ว่าสาบานกันได้ผมเพิ่งเบิ่งตอนนี้ เพิ่งอ่านเพิ่งอ่านเจอตอนนี้โอ้คือวางสั้น ดังนั้นเกษตรกรจึงโต้แย้งว่าควรทำให้แรงงานต่างชาติซึ่งปัจจุบันผิดกฎหมายเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายซะพะนะโอ้คือวางสั้นเนาะบัดที่นี้เนาะอืม แต่นั่นยังค่อนข้างยากเออเขาก็ว่ามันยากอยู่นะครับเนาะแต่นั่นค่อนข้างยากอันที่จริงกระทรวงเกษตรอาหารและกิจกรรมชนบทเองก็กำลังเตรียมที่จะดำเนินการโครงการนำร่องที่จะมีการจัดส่งแรงงานตามฤดูกาลสาธารณะ หรือแรงงานอาราไบอย่างถูกกฎหมายอยู่ด้วยเช่นกันฮั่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 นโอ้ย โอ้ผมมาสะดุด ผมมาสะดุดขอขอความก่อนสิจบหรือว่า อ่าคนเกาหลีเขาเรียกร้องให้ แรงงานที่ผิดกฎหมายนี่ให้มันถูกกฎหมายเพราะว่ามันมันบ่มีคนคนมันเข้ามายากนะครับพี่น้องเอาก็ว่ากันไปนี่ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังผมกะ บ่ได้ไปวิจงวิจารณ์อิหยัง ในนโยบายของประเทศเขาผมกะมีหน้าที่มาอ่านข่าวให้พี่น้องฟังซื่อๆนะครับพี่น้องกะบ่ได้มี รายละเอียดอิหยังมากมายมันก็ตามข่าวนี่ล่ะซึ่งณตอนนี้ก็เกาหลีเขาก็ขาดแรงงานอีหลี ขาดแรงงาน บ่ว่าสิเป็นช่วงนี้นี่เกษตรนี่เขาเร่งด่วนมาก เพราะว่าหยัง คือเวลาเขามันมีหน่อยเขาต้องเร่งปลูกในช่วงนี้คือปลูกบัก สนิทว่า มันมีหลายๆหลายๆไร่นี่ เขาต้องการคนงานที่มานี่ มือหนึ่งสามสิบคนสี่สิบคนมาปลูกให้มันเสร็จภายใน วันสองวันสามวันนี้เขาจะจ้างแรงงานเรานี่จ้างแรงงานเราไป แต่ในความเป็นจริงนี่ ถ้าจะเอาแรงงานอีเก้ามานี่รอบเกษตรมามันก็มาได้เท่าละหน่อยๆ ผมก็ไม่เข้าใจว่า ถ้าแรงงานภาคการเกษตรต้องการคน ต้องการคนเยอะทำไม ทำไมถึงมีโควต้าน้อย โควต้าแค่ร้อยกว่าคนร้อยเจ็ดสิบคนหนึ่งคือว่าเปิดให้เขาหลายๆค่าสมัครก็เสียคนละเจ็ดร้อยแปดร้อย ไอ้สมัครไปเมื่อวานนี่อันนี้บ่ได้วิจารณ์เด้ออันนี้บ่ <laughs> บ่ผมผมแค่แนวคิดความคิดของผม เปิดสอบรอบที่แล้วอุตสาหกรรมนี่ สามหมื่น กว่าคนนะครับพี่น้องยังบ่ทันอนุมัติอีกบ่รู้ว่าสิเท่าไหร่ น่าจะเกือบ สี่หมื่น ละหรือหรือจะบ่ถึงกันแล้วก็บ่รู้แต่โควต้ามีแค่ ห้าพัน คน ผมว่านี่ครับก็สอบจองหวนนะในรอบนี้นะคนรอสอบมาสองปีสามปี สองหมื่น สามหมื่น คนนี่ เขาเอาแค่ ห้าพัน กว่าคน ผมว่านี่แข่งขันกันสมองนี่แทบแตกพุ่นละผมว่า ผู้ใดว่าตั้งใจอีหลีสู้สู้บ่ได้เลยสู้กันสู้ผู้ใดบ่ได้ ต้องคนที่เก่งอีหลีแล้วการที่สอบผ่าน สอบผ่านแล้วก็ไม่ได้มาทุกคนแน่นอนในรอบนี้เพราะว่า คนสอบเยอะ ผมเชื่อว่าคนจะสอบผ่านเยอะ คนสอบผ่านเยอะแต่โควต้ามีแค่ ห้าพัน สมัครสอบ สามหมื่น สมมุติว่า สอบผ่าน หนึ่งหมื่น คนหรือ สองหมื่น คนนี่ เขาก็จะเอาคนที่มีคะแนนสูงสุด เอาคนที่มีคะแนนอันดับหนึ่งไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาจนถึง สองพันห้าร้อย กว่าคน ของเพศชาย แล้วก็ฝ่ายหญิงก็เอาคะแนนที่สูงสุดสูงสุดสูงสุดตั้งแต่อันดับหนึ่งมาจนถึงอันดับที่ สองพันห้าร้อย หญิงกับชาย อย่างละเออ สองพันแปดร้อย อันนี้ สองพันแปดร้อย ฝั่งนี้ก็ สองพันแปดร้อย มีการแข่งขันอย่างคักแท้แน่นอนในรอบนี้ครับพี่น้อง เบิ่งดูสมัคร สองหมื่น สามหมื่น คนผมไล่เบิ่งเงินค่าสมัครนี่อันนี้บ่ได้วิจารณ์เด้อเออประมาณยี่สิบห้าล้านบาท นะครับ คือเอาหน่อยคนแต่ผู้คันว่าต้องการแรงงานคือบ่ให้เขาสอบหลายๆเนี่ยแต่ก็บ่ได้บ่ได้เว้าไปแล้วเฮาบ่เฮาบ่มีสิทธิ์ที่ไปวิจารณ์อิหยังเขานะครับผมเฮาก็มาเฮ็ดงานในประเทศเขาเจ้าป้าตัวนกมันก็ตัวใหญ่แท้มาอยู่คลองน้ำนี่พี่น้องนี่ นี่ นกเป็ดหลายหลายพ่อแม่เอ้ยเกาหลีธรรมชาติเขายังดีธรรมชาติเกาหลีดีมากนะครับทะเลภูเขาแม่น้ำอย่างต่างๆเขาเยอะมากนกป่ายังหลายแห้งเครื่องกบเครื่องเขียดเครื่องอีอ่าหงหอยปูเออหอยนี่หลายกุ้งก็หลายเกาหลีใต้เนาะครับเนาะอื นี่แหละ ต้องการแรงงานแต่ว่าสอบกันให้สอบมาหน่อยผมก็บ่เข้าใจให้กันแต่ว่าการนำแรงงานเข้ามากะเข้ามาได้เรื่อยๆอยู่สำหรับคนที่สอบผ่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยเฮาทุกคนที่กำลังจะเดินทางเข้ามาเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังจะสอบ นะครับคนที่กำลังจะสอบคนที่กำลังเรียนขอให้ตั้งใจให้ตั้งใจสอบโอ้ให้ตั้งใจเรียน คำศัพท์เป็นสิ่งที่สำคัญมากผมก็บอกลูกผมได้แค่นี้แหละว่าให้ตั้งใจเอาให้ไปหาเบิ่งผมก็ส่ง YouTube ที่เขาอ่าเฉลยข้อสอบไปให้ลูกผมเบิ่งให้ไปเบิ่งให้ไปเอาคำศัพท์นำเขาเขาเว้าเรียงคำศัพท์กะไปจดเอา มื้อนึงอย่างต่ำอย่าให้มันต่ำกว่าสิบคำในคำศัพท์แต่ละมื้อ นะครับผม สิบคำนี่ต้องอ่านออกเขียนได้รู้คำแปลด้วยผมบอกลูกผมแบบนี้ นะสำหรับคนที่กำลังจะสอบเร็วๆนี้นะครับเนาะอืม สำหรับหัวข้อข่าวมื้อนี้ก็น่าสนใจ นะครับน่าสนใจมาก ค่าแรงแพงมากเกาหลีตอนนี้เขาลำบากนะคนแรงงานเกาหลีนี่ที่จริงแล้วสินค้าทางการเกษตรเขามันก็บ่ได้แพงปานใด แต่ว่าเขาต้องมาจ้างแรงงานที่แพง บางคนในอวดควรถึงสนิทที่ว่า คงต้องได้เลิกทำการเกษตร ถ้าจะต้องมาจ้างค่าแรงแพงขนาดนี้ เพราะว่าอันนี้ผมสิเว้าตามความเป็นจริงนะครับพี่น้อง คือยังสวนอยู่ใกล้ๆกันกับยายตุกี้ในสวนแตง สมเดี๋ยวนี้คนไทยคนไทยทั้งหนีไปหนีไปอยู่ทางอื่นแหละทั้งกลับบ้าน เพราะงั้นน่ะบ่มีคนงานแล้วต้องจ้างแรงงานอาราไบมาทำงาน มื้อละแปดหมื่นเขาบ่มาเดี๋ยวนี้เขาสิมีแต่บักเก้าหมื่นหรือถึงแสนวอน แล้วบักแตงนี่พี่น้องบักแตงนี่ กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งประมาณสิบกิโล สิบกิโลกับประมาณสองหมื่นวอน สิบกิโลสองหมื่นวอน ต้องขาย ถึง เท่าไหร่ห้าสิบกิโล ต้องขายถึงห้าสิบกิโลหรือห้ากล่องถึงจะได้ค่าแรงของแรงงานต่อคน นะครับ คนหนึ่งกว่าสิเก็บได้พ่อหาบอก กับบ่รู้ว่าใช้เวลานานปานใดหลังจากนั้นถึงจะเป็นกำไรของเฒ่าแก่ บางที่เขาก็บ่ได้หยังหลายนะครับพี่น้องยิ่งอ่ายิ่งเกษตรบางอย่างนี่พืชบางอย่างนี่ มัน มันขายก็ถูกแล้วคนปลูกหลายมันมันมันได้ขายถูกแต่ว่าค่าแรงแพงบัดที่นี่เอามื้อละแสนก็ยังบ่อยากมาอยู่นี่แหละเกษตรกรบ้านเขาก็รู้สึกจะเดือดร้อนอยู่คือกันนะครับมันบ่แม่นว่า มันบ่แม่นว่าเขาจะขายได้ขายดับขายดีเพราะหยัง เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีคน เกาหลีน่ะเขาได้ขายเนี่ยส่วนหลายก็ขายให้ชาวต่างชาตินี่แหละครับพี่น้อง คนบ้านเขาเองเขาบ่ค่อยซื้อกันกินเพราะปานใดเด้อันนี้คือความเป็นจริงคนเกาหลีบ่ค่อยซื้อกันกินแม่นแท้ตามชนบทปลูกทุกบ้าน นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงของเกาหลีนี่ของแท้เลยนี่ คนในหมู่บ้านนี่เขาปลูกกันเองบัดทุกเฮียนเลยเขาบ่มีการซื้อ ส่วนหลายก็ซื้อขายก็ขายให้คนต่างชาติ พวกผักพวกหมากไม้หมากอะไรต่างๆนี่ขายให้ต่างชาติ ตอนนี้ต่างชาติโดนจับส่งกลับบ้านเยอะแล้วเราก็รายงานตัวกลับเยอะแล้วเพื่อที่จะสอบเขามาใหม่ สงสัยจะโดนหลอก โดนหลอกให้กลับกับบ่รู้นะครับอันนี้ผมบ่กล้าอันนี้บ่ได้วิจารณ์เด้อเว้าสู่ฟังนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อชาวต่างชาติมันหน่อยการขายการค้าการขายอย่างต่างๆมันก็ขายบ่ดีขายบ่ดีก็ทั้งแจกทั้งแถม นะครับเนี่ยอันนี้เว้าเว้าไปถึงไอ้ ร้านค้าเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นกับซียูนี่ อยู่ตรงข้ามกันเลยครับพี่น้องนี่มาเปิดใหม่อยู่นี่ เฒ่าแก่บอกว่าตอนนี้มันบ่ค่อยมีคน เปิดมาแบบนี้บ่ได้ขายดอกลำบากแล้วฮิมเดโรบอกเลยว่า มดมดพารา ว่ามันบ่ได้ขายดอกว่าซั่นหันหน้าใส่กันเลยอยู่คนละฝั่งทางครับพี่น้อง ผมไปซื้อร้านอยู่ซียูนี่ไปซื้อของซียูนี่เขาแถมนั่นแถมนี่ให้ผมตลอดเพราะว่ามันต้องแข่งขันกันไงพี่น้อง แต่เก่าบ่แถมเด้เดี๋ยวนี้แถมเพราะว่าหยังเพราะว่าทางนี้เป็นเซเว่นคนเขาก็เขาฟังนั่นบ้างเขาฟังนี่บ้าง ยิ่งต่างชาติก็บ่ค่อยมีเดี๋ยวนี้คนก็บ่มันก็คนก็บ่ค่อยเข้าร้านเขาหยังเขาก็เลยต้องเอาใจลูกค้านี่ครับพี่น้องเขาก็ลำบากคือกันถ้ามันมีคนมาเยอะๆจังซี่ถ้ามีคนมาเยอะ ค่าใช้จ่ายมันก็ลดลงเพราะอะไร สมัยก่อนนี่คนผีหลายแรงงานอาราไบหลาย ค่าจ้างถูกครับ ค่าจ้างถูก วันละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นถือว่าหรูแล้วสมัยก่อนแต่ตอนนี้ คนหนีกลับบ้านเบิดโดนส่งกลับบ้านเบิดรายงานตัวกลับเบิดเหลือหน่อยเดียวเอาไปมาแรงงานมันหน่อยแย่งกันเฒ่าแก่แย่งกัน เจ้าเทียมแย่งกัน นะกรุ๊ปเทียมนี่ย่ำลูกน้องกันประกาศหาลูกน้องเอาไปมาแย่งกันไปรับไปลักเอาลูกน้องกันมากกับมี แล้วก็ขึ้นค่าแรงกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มกำหนดค่าแรงเองคือที่ผมบอกข่าวไปเมื่อกี้นี่ นี่คือปัจจุบันนี่มันบ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนคนหลาย คนหลายเขาเฒ่าแก่เป็นคนกดค่าแรงแต่ก่อนเฒ่าแก่กดค่าแรง แต่ตอนนี้ แรงงานกดค่าแรงเฒ่าแก่ครับพี่น้องอืมถ้าบ่ได้ก็บ่ไปประมาณนี้ เกาหลีเขาก็เลยรู้สึกว่าจะ หนักอยู่คือกันช่วงนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าว่าขาดแรงงานกะเขาเจ้าสิพากันสมัครมาแบบแค่ อี ที เอ ก็ให้เขาเจ้าเขามาง่ายๆเนี่ย ให้เขาเจ้าเขามาง่ายๆเนี่ยผู้เพิ่นอยากมาก็ได้เนาะครับเนาะอืมอันนี้บ่ได้วิจารณ์นะครับเด้อเว้าสู่ฟังซื่อๆนี่มื้อนี้ออกมาทงหน้าเอาลุกว่าขึ้นมานี่ โอ้ยปวดแข้งปวดขาอีพ่อไอ้แม่เอ้ย พวกน่ะเบิ่งดู บรรยากาศของประเทศเกาหลีใต้ตอนแลงๆ ประมาณหกโมงแลงนะครับตอนนี้ อืม นี่แม่น้ำนกเป็ดนี่หลายคักยามมื้อแลงมานอนอยู่พุ่นนกเป็ดเต็มอยู่พุ่น น้ำพุ่นกับเมืองช่องน้ำนี่ก็ถนนทางด่วนรถวุ่นวันวุ่นวันดูครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาฝากข้าวพี่ข้าวน้องแค่นี้นะครับเด้อ อ่า แต่ว่าผู้ใดว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์สนองวรรณษานะครับเนาะ ที่ได้มาเว้าข่าวเว้าข่าวให้พี่น้องได้ฟัง ไปเรื่อยๆ นะ กะเหลียบ่กี่ช่องหรอกที่มาให้ความรู้กับพี่น้องแบบนี้นะครับผมแต่ว่ากะไปเบิ่งหลายๆคนในเกาหลีนี่มีหลายอันหลายอย่างนะครับผมบางคนเขาเจ้าก็ลงงานเกษตรบางคนก็ลงงานสวนบางคนก็ลงงานก่อสร้างให้พี่น้องเบิ่งกะไปเบิ่งหลายๆอันหลายๆอย่างให้พากันดูกันเอาเองให้พากันหาเบิ่งกันเอาเองสำหรับผมนี่ผมก็เป็นคนคนงานลงงานกับมันบ่มีโอกาสที่จะได้ไปไส ผมก็ทำงานทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปหาเมียก็เลยบ่ค่อยได้พาไปหาเลาะแล้วผมก็บ่อยากเลาะเพราะว่า โควิด เขาแก่เขาบ่อยากให้ไปไสมาไสนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจสนองวรรณษาตลอดมาให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนปลอดภัยจากโควิดกันทุกคน มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมกับจักรยานคู่ใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับกลับห้องกันพี่น้อง